ขอสวัสดีแล้วก็ขอทักทายกับชาวราศีธนูทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรา นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ เราก็จะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีหรือว่า คำพยากรณ์ประจำเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปี 2567 แล้วต่อไปนี้ก็จะเข้าสู่ในช่วงของเดือนมกราคม ซึ่งเป็นพ.ศ. 2568 นี้นั่น เราก็จะมาดูดวงชะตาราศีของชาวราศีธนูกันว่า ในช่วงที่มีดวงดาวต่างๆมีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนกัน อยู่ในช่วงนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศี ธนูนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงนี้ บางท่านก็มีโชคมีลาภบางท่านก็ตกทุกข์ได้ยากลำบากก็มี และแต่ดวงชะตาของแต่ละคนย่อมมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ บางคนนั้นรวมถึงในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดี หรือ ในฐานะอยู่ ในช่วงนี้การที่ทำมาหากินก็มีการสับเปลี่ยนกันได้บางที่ก็มีการหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป บางที่ก็มีดีบ้างมีไม่ดีบ้างก็คละเคล้า ปะปนกันไปบางท่านนั้นจับจุดได้ ก็จะทำให้ดวงชะตานั้นเกิดมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีอย่างรวดเร็ว ก็ถือว่า ในช่วงนี้จะมีอาชีพอะไรก็แล้วแต่ มีการเปลี่ยนแปลงทางนั้นในเรื่องของการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการงานดวงชะตาของท่านก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาแต่ละคนนั้นก็ ไม่มีการที่เรียกว่าเหมือนกัน มีแต่การเปลี่ยนแปลง บางคนนั้นก็ถูกเลือกไปในทางที่ดี เราก็ไม่รู้อะไรเลยในช่วงนี้บางครั้งบางคราวนั้นก็ไปอยู่ในจุดยืนที่ดีบางทีก็ไปอยู่ในจุดยืนที่เรียกไม่ดีถือว่าในช่วงนี้ดวงของชาวราศีธนูอีกเช่นเดียวกันท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเพราะว่าดวงชะตาของท่าน อยู่ในจุดยืนที่ดี ชาวราศีธนูในช่วงนี้ในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ท่านก็จะมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการงานก็ถือว่าท่านทำอยู่ในงานที่ดีไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นในช่วงนี้ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นขอบอกได้เลยว่าชาวราศีธนูนั้นจะหยิบจับอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอดวงของท่านในช่วงของเดือนที่แล้วนั้น รู้สึกว่าจะไม่ดีทำอะไรก็ติดขัดไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงานในช่วงก่อนนั้นท่านก็มีงานบ้างไม่มีบ้างตกอับอยู่อาภัพ เป็นเดือนเดือนก็มีบางทีงานก็ไม่มีเข้ามาหาท่าน ท่านก็ต้องตกระกำลำบากการเงินอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านไม่มีงานเงินก็ไม่มีเข้ามาหาท่านรู้สึกว่าฝืดเคืองไปหมดในช่วงก่อนนั้น แต่กลับมาในช่วงนี้ท่านจะได้มั่งมีเงินทองหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีธนู ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ที่มีดวงดาวต่างๆมีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนกันอยู่หลายดวงจึงทำให้ดวงชะตาของ ชาวราศีธนูนั้นมีความสำเร็จต่างๆนานาในช่วงนี้ถือว่าถ้าหากว่าท่านลงทุนอะไรก็จะมีผลกำไรและจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างมากมายการเงินการทองก็รู้สึกว่าท่านจะหาง่าย กว่าเดือนที่แล้วท่านจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นมีคนคอยช่วยเหลือท่านถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขา ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีเจ้านายรักและเจ้านายเอ็นดู ให้การสนับสนุนท่านอีกในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันท่านจะได้ทำงานที่ ดีๆมีหน้ามีตาและอาจจะมีชื่อมีเสียงอีก ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี การเงินการทองก็ดีจะมีเงินเข้ามาหาท่าน หลายช่องทางท่านลงทุนอะไรก็จะมีผลกำไรเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ถือว่าในช่วงนี้ชาวราศีธนูนั้นพบกับความ สดใสมีความสว่างไสวอยู่เรื่อยท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบ ทำบุญสุนทานท่านเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำอะไรก็ทำด้วยใจจริงของท่านท่านจึงมีคนรักและมีคนนับหน้าถือตาท่านอย่างมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูจะหยิบจับอะไรก็มีผลดีเกิดขึ้นบางท่านได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกแต่หากในช่วงนี้แต่หากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีงานที่เรียกว่าดีๆเกิดขึ้นท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตมีเจ้านายนั่งคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอีกแต่หากในเรื่องของการงานก็ถือว่าเป็นงานที่ดีๆทั้งนั้นท่านได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกด้วยในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆก็ถือว่าดีท่านจะมีลูกน้อง และจะมีเพื่อนฝูงบริวารอีกมากมายการทำมาค้าขายก็ถือว่าดีถ้าหากว่าท่านลงทุนในเรื่องของการค้าขายในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นถือว่าเป็นงานอิสระอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้เหมาะกับการลงทุนทั้งนั้นไม่ว่าท่านจะลงทุนในด้านไหนก็จะมีกำไรเกิดขึ้นรวมถึงถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างหรือว่าจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีคนคอยใช้บริการกับตัวท่าน ท่านจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นรอดตัวในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราคมนี้ดวงของท่านจะดีท่านจะมีเงินมีทอง บางท่านนั้นไปกินเลี้ยงเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่อันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีโชคมีลาภบางคนก็ไปจับของขวัญได้ของขวัญที่ดีๆบางคนก็ได้อั่งเปา หรือได้โบนัสที่ดีถ้าหากว่าท่านทำงานอยู่กับที่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีบางท่านนั้นล่อนเล่ออกไปทำงานนอกสถานที่ ก็ถือว่าดวงของท่านก็ยังดีท่านจะเหมาะกับการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านเป็นคนบุกเบิกในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบาท่านทำได้ทั้งนั้นชาวราศีธนูในช่วงของเดือนธันวานี้ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืน ที่ดีเป็นคนที่เรียกว่ามีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใคร ใครก็เข้ามาหาท่าน ขอความช่วยเหลือท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีสตุ้งสตังคนโน้นก็มาขอหยิบขอยืมคนนี้ก็มาเอาอกเอาใจแต่ท่านต้องดูคนด้วยก็แล้วกันถ้าหากว่าท่านจะให้เงินให้ทองกับใครในช่วงนี้ท่านดูให้ดีเรารู้หน้าไม่รู้ใจเขาเขาอาจจะมาคิดไม่ซื่อกับเรา เวลาเราให้เขาก็ดีเวลาเราจะเอา เราอาจจะมีเรื่องมีราวหรือว่าอาจจะไม่พอใจซึ่งกันและกันบางทีเงินของเราจะทำให้ตัวเรานั้นมีเรื่องมีราวหรือว่า มีเรื่องมีราวและอาจจะมีเสีย เพื่อนเสียพี่เสียน้องอีกด้วยในช่วงนี้ท่านระวังเอาไว้เพราะฉะนั้นให้ท่านตัดไฟเสียแต่ต้นลมคือไม่ให้ใครมาขอหยิบขอยืมก็บอกไม่มีไปก่อนในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการทองมันเป็นของที่เรียกว่านอกกายก็จริงแต่ถ้าหากว่าเราทำไม่ถูกไม่ควร หรือว่าเราใช้ไม่ถูกไม่ต้องก็ทำให้ตัวเรานั้นต้องหม่นหมองไปได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเอาไว้ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนธันวาตอนปลายปลายเดือนติดต่อกับเดือนมกราคมอันนี้ดวงท่านจะดีในเรื่องของการเงินการทองจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน หลายช่องทางท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินเป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นมีเหลือเก็บเหลือขวากอีกต่างหากบางคนนั้นก็มีเอาไปลงทุนต่อยอด <coughs> หรือว่าไปสร้างเปิดสาขาหรือว่าสร้างลงทุนอะไรต่ออะไรได้อีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองนั้นท่านมีครบเรียกว่าอยากได้อะไรท่านก็สามารถได้ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านหรือว่าจะเป็นสิ่งของแพงๆจะเป็นที่เป็นทางอะไรท่านสามารถซื้อได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองชาวราศีธนูจะไม่บกพร่อง เพราะว่าท่านเป็นคนที่ชอบลุยงานอยู่แล้วงานท่านไม่เคยเกี่ยงไม่เคยเลือกท่านทำได้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจึงมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ก็ถือว่ามีอยู่บ้าง ในช่วงของปลายเดือนธันวาท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านลองดูได้แต่อย่าให้มากนักในเรื่องของโชคลาภนั้นเราไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงดูก็ได้ ให้ท่านหาเลขใกล้ๆตัวท่านนั่นแหละในเรื่องของ อายุของคนเราหรือว่าอายุตัวของท่านหรือว่าเลขบ้าน เลขรถทะเบียนอันนี้ก็ได้ในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภบางท่านนั้นได้ลาภก่อนโต อาจจะมีเงินหมื่นเงินแสนเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ในช่วงนี้เพราะว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูในช่วงของเดือนธันวาอยู่ในจุดยืนที่ดีเหมาะกับการที่ท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นไม่ด้อยน้อยกว่าใครในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่อีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเพิ่งเจอหรือว่าเพิ่งคบกัน ก็ให้ท่านดูให้ดีเสียก่อนบางทีบางครั้งนั้นเขาอาจจะมาเพื่อหวังผลประโยชน์หรือว่ามาเพื่อกอบโกยสิ่งที่ดีๆ พอท่านมารวมตัว เขาอาจจะหักหลังท่านได้ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการที่เราจะไว้ใจในเรื่องของคู่ครอง ก็ไม่แน่ไม่นอนให้ท่านดูกันไปก่อนในช่วงนี้บางคนเขาก็ดีบางคนเขาก็ไม่จริงจังอะไรกับเราในช่วงนี้ก็ให้ท่าน ระวังเขาไว้จะเป็นการดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วอันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะทำอะไรก็มีการช่วยเหลือและมีการ สังสรรค์เรียกว่าปรึกษาหารือกันได้ในเรื่องของการทำมาหากินสำหรับท่านที่มีคู่บางคู่นั้นก็อยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้น ไม่เจ็บไม่จนเป็นคนที่มั่งมีเงินทองอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า จนถือไม้เท้ายอดทองมีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านก็อยู่ในจุดยืนที่ดีทุกคนในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีเวลาให้ท่านทำบุญทำทาน เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตากับชาวราศีธนูให้แข็งแกร่งเกิดขึ้น ไม่ว่าท่านจะทำบุญอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูในช่วงของก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี ในเรื่องของโชคลาภก็มีในเรื่องของ สุขภาพและพรานามัย เรามาดูกันได้ในช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูในเรื่องสุขภาพและพรานามัยก็ให้ท่านระวังก็ไว้บ้าง จะเป็นการดีอาจจะไปติดเชื้อหรือว่าอาจจะไม่สบายโดยฉับพลันในช่วงของกลางกลางเดือนธันวาหรือว่าติดต่อกับเดือนมกราคมอาจจะมีการ เจ็บหรือว่าอาจจะต้องล้มหมอนนอนเสื่อได้ท่านระวังไว้อันนี้ของไม่แน่ไม่นอนท่านอาจจะมี เกิดขึ้นกับตัวท่านได้แต่บางท่านก็อาจจะไม่เกิดขึ้นแต่สำหรับท่านที่สูงอายุ ให้ท่านระวังในเรื่องของสุขภาพให้ดีท่านจะเดินเหินไปไหนก็ให้ท่านระวังอาจจะมีการหกล้มรื่นหรือว่าอาจจะปวดแข้งปวดขาได้ให้ท่านระวังไว้ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟัง คลิปของเราในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี